ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Lamina ในงาน Motor Expo 2025 นะคะ เป็นใครไปไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จัน
สวัสดีค่ะจอย
ค่ะ วันนี้มีอะไรมาแนะนำบ้างคะพี่จัน
โอ้พี่ขนมาทั้งบริษัทเลยค่ะ
<laughs>
เนี่ยดูดิบูธเนี่ย
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำตลอด <chuckles>
มันแน่นไปหมดเลยอะคือรถที่โชว์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ 3คันก็จะติดฟิล์มรุ่นยอดนิยมต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีทั้งลามิน่าลูมา
อืม อืม
แล้วก็โชว์ผลิตภัณฑ์ของทูเล่ด้วย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังขัดเคลือบรถด้วยอัลลักซ์ด้วย
อ๋อ
ขนมาแล้วก็ยังมีฟิล์มอาคารอีกนะคะ ฟิล์มนิรภัยด้วยฟิล์มกลุ่มพิเศษด้วย
อืม
Power Sunroof ด้วยเยอะแยะมากมายอยากได้ฟิล์มอะไรมีหมด
อ๋อ หมดบริษัทค่ะ
ค่ะ
แต่ประเด็นคือจอยอะอยากให้แบบพี่จันนะคะแนะนำว่าแบบไม่ใช่ฟิล์มอะไรก็ได้นะ แบบมีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับในการเลือกฟิล์มยังไงบ้างคะ
ขอบคุณจอยมากเลยค่ะคือตอนนี้ที่สำคัญมากๆก็คือการเลือกฟิล์มให้ได้คุณภาพตามที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญในการติดฟิล์มกรองแสงก็คือการเลือกเพื่อป้องกันความร้อนจากแสงแดดใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามีหลายบริษัทเลยที่ไปโฆษณาค่ากันอินฟราเรด
อา
ซึ่งพี่ก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมเอาค่านี้มา เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรกับผู้บริโภคเลย
อืม ค่ะ
ก็ไปเลือกเอาบางความยาวคลื่นมา แล้วก็บอกว่าวัดค่ากันอินฟราเรดได้ 70 80 90% ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าอ๋อการแบบเนี้ยถือว่าดีเพราะตัวเลขมันสูง
อา
แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันไม่ได้บอกประสิทธิภาพการกันความร้อนของฟิล์มเลย
ใช่
อย่างยกตัวอย่างฟิล์มลามิน่าของเรานะคะ
อืม
มีรุ่นหนึ่งค่ะจอย L60 Max
อะฮะ
กันอินฟราเรดได้ 98% ถ้าเราโฆษณาแบบเขาเขาก็จะบอกว่าโอ้โห
อา โอ้โฮเกือบ 100% เลย <chuckles>
เกิน 100% ร้อนๆอยู่เนี่ย freeze เลย
ค่ะอา
แต่ไม่ใช่เหตุที่เราบอกอินฟราเรดก็เพราะมีลูกค้าถาม อาจจะถูกอาจจะ
อืม อาจจะไปจำภาพจำลูกค้าแบบนั้นเนาะ
ด้วย การนำเสนอ อะไรเงี้ยไปวัด
ค่ะ
อินฟราเรดไปวัดสปอตไลท์แล้วรู้สึกว่ามันดีจากการวัดหลอดไฟเราก็เลยต้องบอกเขาว่าหลอดไฟกับแสงอาทิตย์นั้นไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่าอินฟราเรดไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับลูกค้าเลยเอาไปก็ใช้อะไรไม่ได้
ค่ะ
ค่าที่เป็นประโยชน์ที่เป็นสากลคือค่า TSER ค่าการป้องกันความร้อนจากแสงแดดรวม
อ๋อ
TSER TSER Total Solar Energy Rejected แล้วเป็นค่าที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลด้วยอย่างมาท่านบอกว่าจะไปจำอะไรเยอะแยะมากมายเอาง่ายๆเลยค่ะถ้าเป็นลามิน่าฟิล์มนะคะ
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
เราผลิตจาก Eastman Performance Film
อะฮะ
แล้วเป็นบริษัทที่อยู่เป็นสมาชิกผู้ค้าฟิล์มระดับสากล
อืม
ค่าต่างๆที่เราโฆษณาเนี่ยเป็นไปตามสเปคของทางโรงงานที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
และเป็นตามการทดสอบที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นค่าของเราเชื่อมั่นได้ในทุกๆค่าเลยเรียกว่าถ้ามาลามิน่าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่ากันความร้อนจากแสงแดดนอกนั้นที่ลูกค้าอยากได้ค่ะจอยคือการติดตั้งที่ดีและก็การ service การขายที่ดีพี่ต้องเรียนเลยว่าทางลามิน่าเนี่ยอยู่มาเป็นปีที่31แล้ว
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
โรงงาน70 ปีแล้วค่ะ
ยาวนาน <chuckles>
แก่กว่าพี่อีกค่ะยาวนานมากค่ะโรงงาน
ยาวนานมาก <chuckles> ค่ะ
70 ปีผลิตฟิล์มอย่างเดียวอยู่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟิล์มจริงๆ
ค่ะ
lamina เองก็เป็นตัวแทนมา 31 ปี แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนตัวแทนจำหน่ายเลย
ค่ะ อืม
มีศูนย์ตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศมากกว่า 800 แห่ง
โอ้โฮ
ท่านใช้ lamina ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย
แทบจะแบบว่าไปที่ไหนก็เจอค่ะเข้าไปติดตั้งได้เลยใช่ค่ะ
ค่ะ ทุกจังหวัดมีหมด คุณภาพก็ไม่ต้องกังวล การบริการหลังการขายก็ไม่ต้องกังวล
อะฮะ
รับประกันนาน 7 ปี บริษัทอยู่มา 30ปี ก็ไม่ต้องกังวลอีก
อืม ไม่ต้อง
นั้นไร้กังวลติดฟิล์มลามิน่าไร้กังวล
ไร้กังวลค่ะ ใช่ค่ะนอกจากเป็นฟิล์มที่แบบกันแสงกันความร้อนได้ดีแล้ว
ค่ะ
เรารู้สึกช่วงเนี้ยค่ะ ก็คือไม่ใช่ช่วงนี้ยุคนี้ค่ะ เทคโนโลยีมันมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Easy Pass คลื่นมือถือหรืออะไรเราก็ใช้แบบคลื่นสัญญาณ
ค่ะ
พี่จันมีแนะนำไหมคะว่าเป็นรุ่นไหน
ขอบคุณมากค่ะคือตอนนี้ถ้าพูดว่า
ค่ะ
Easy Pass ผ่านก็คือเบเบแล้วมัน basic มาก
ใช่ มันเบสิกไปแล้ว
ๆเลยใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถทุกคันเนี่ยเรียกว่าเป็น smart car แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางเลือก
ค่ะ
หรือว่าเป็นใช้น้ำมันก็ตามนะคะเราขับขี่ไปเนี่ยสัญญาณดิจิทัลเนี่ยสำคัญมาก
อือฮึ ใช
อย่างน้องจอยเนี่ยทำงานสื่อสารมวลชน
่ ใช่ค่ะ
บางทีก็ต้องส่งข่าวหรือว่าบางทีก็ต้องไลฟ์อยู่ในรถ
ใช่จะมาหมุนติ้วๆไม่ได้ <chuckles>
ไม่ได้ครับขับไปเอาลง
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
GPS องค์ไม่ได้นะคะ ใช้ lamina เลือกสัญญาณที่มีสัญลักษณ์ Digital Boost
อืม
ส่งเสริมสัญญาณดิจิตอลนะคะท่านใช้รถ
ค่ะ
smart car ของท่านร่วมกับฟิล์มกรองแสงของ lamina ไปไหนก็ เร็วแรง ลื่นเสถียรสัญญาณตามท่านไปตลอดเวลานะคะ
ลื่นเสถียร
ก็แนะนำว่าเลือก
ค่ะ
lamina ที่มีสัญลักษณ์ Digital Boost นะคะ
ค่ะ ฟัง เขาเรียกอะไร เทคนิคเคล็ดลับดีๆไปแล้วในการเลือกสรรที่จะใช้ฟิล์มนะคะ แคมเปญโปรโมชั่นนะคะพี่จันมีไหมในงานนี้
พี่ว่ามันเป็นแคมเปญที่แรงมาก
<chuckles>
แรงจนพี่งงว่า
เออ
มันแรงขนาดนี้ได้ยังไงนะคะ
แรง
เพราะว่า
ยังแรงเหรอ
มันฉลอง 30 ปีแบบโอ้โห
ใช่ เพิ่งผ่านมา 30 ปีเอง
คือพี่เห็นแล้วงงคือมา 3 เด้ง
ค่ะ
เด้งแรกคือลดสุดๆโดยเฉพาะ 3 รุ่นพิเศษ
ลดสุดๆนะเด้งที่ 1
3 ซีรีส์พิเศษไม่ใช่ 3 รุ่น
3 2 แล้วนะ <chuckles>
3 ซีรีส์พิเศษคือ Ceramatrix
ค่ะ
ฟิล์มเซรามิกแท้ตัวจริงที่เป็นที่นิยมสูงสุดในกลุ่มฟิล์มเซรามิกของลามิน่าซึ่งราคาค่อนข้างสูงนะคะ
อะฮะ ค่ะ
ส่วนลดสูงสุดที่ 10,000 บาท
โอ้โฮ
ท่านที่อยากใช้เซรามิกมาจองที่งานนะคะ
อืม
ส่วนลดสูงสุดถึง 10,000 บาทลดเยอะมากนะคะยังไม่พอค่ะยังไม่พอถ้าท่านใช้
เยอะมากค่ะ
CM Icon นะคะ
อะฮะ มีอีก
ราคารวมติดตั้งนะคะ11 ใบเทามีทอน
โอ้โฮ
10,900 บาท
โอ้โฮ <chuckles>
หรือท่านบอกว่าท่านอยากใช้เซรามิกน้องใหม่เพิ่งออกมาเลยเซรามิกไอริสของลามิน่านะคะตัวนี้
อะฮะ ค่ะ
10 ใบเทามีทอน
อืม
9,900 บาท ราคาเริ่มต้นนะคะ
อืม
ก็
เลือกได้เลย
เด้งแรก
เด้งแรกนี่เพิ่งเด้งแรกเหรอคะ
ลด เด้งแรกมี 2 เด้ง
<chuckles> โอ้โฮ
ได้ส่วนลดไปแล้วรับของพรีเมียมสุดพิเศษ
<chuckles>
ฉลอง 30 ปีของลามิน่าเป็นน้อง
โอ้โฮ
baby ลามินน่ารักมากเลยเราทำขอบคุณลูกค้าเห็นยังเห็นแล้วเนาะ
อืมน่ารักน่ารักค่ะ น่ารักอันนี้เห็นแล้วค่ะน่ารักมาก
น่ารักมากเนาะ
น่ารักมากค่ะ
คอลเลคชันนี้มี 6 แบบนะก็รับทุกท่านเลยจองลามิน่าในงานรับ
อืม
baby ลามินกลับไปก่อนนอนเล่นที่บ้านนะคะ
อื้อฮือ มีเฉพาะในงานเหรอคะพี่จัน
สุดท้าย ก็เฉพาะในงาน
อ๋อ โอเคค่ะ
สำหรับแจกในงาน
เด้งที่ 3 มาเลยค่ะ
เด้งที่3เด้งที่ 3อันนี้พี่บอกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นคือมันท่านอยากเป็น
<chuckles>
iPhone 17 แต่ยังไม่ได้ตัด้สินใจ
โอ
ตัดสินใจจองฟิล์มก่อน
อย่าบอกนะ อืม
เพราะจองฟิล์ม lamina แล้วได้จับฉลากลุ้น iPhone 17
หนูไปจองแล้วอ๋อไม่ใช่
อ้าวนะจัดการไปเลย
<laughs>
ถ้าเกิดเราบอกว่า iPhone 17 ฉันมาแล้วมีแล้วไม่ได้มาแล้วมีแล้วไม่อยากได้แล้วฉันมีแล้วงั้นเอา
อา เออๆ
Smart TV 43 นิ้วไปดูดีไหม
โอ้
ไปลุ้น จับฉลากนะ
อืมจับฉลากลุ้นรางวัลกัน
โอ้โหบางคนบอกมีหมดแล้วทีวีก็มีแล้วไม่อยากได้แล้ว
<chuckles>
iPhone ก็มีแล้วไม่อยากได้แล้วอยากได้แค่หูฟัง
ค่ะ
Marshall
อืมโอ้โฮ
ก็เป็นรางวัลที่ 3แต่สุดท้ายเลยนะคะถ้าเราจับแล้วเราบอกว่าเราเป็นคนใจดีให้เพื่อนๆไปเถอะ
Marshall ด้วย ค่ะๆอ๋อ
ก็มีรางวัลปลอบใจให้สำหรับทุกท่านก็เป็น3 เด้ง
อ๋อ
ลด รับ
แล้ว
ลุ้น
โอ้โฮเรียกได้ว่าแบบแคมเปญโพรโมชันแบบจัดเต็มเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของเงินที่เราได้มาเนาะพี่จันเนาะที่ตอบแทนลูกค้าค่ะทาง Lamina ค่ะเขาจะมี CSR ประจำอยู่แล้วค่ะฝากถึง CSR หน่อยค่ะพี่จัน
ค่ะก็ชวนรายการไปด้วยนะคะ
ใช่ <chuckles> ไปทุกปีค่ะ
ว่าก็ไปกันอยู่ทุกปีค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ก็เราทำ lamina สานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนนะคะปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
25 แล้วคือเป็นโครงการที่ 24 สร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนที่อยู่ในท้องถิ่นห่างไกลแล้วก็ชาวบ้านกับชุมชนรักกันดีนะคะก็จะเป็นการส่งมอบอาคารเรียนในวันเด็กที่จะถึงนี้ที่เดือนมกราคม69เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะก็ฝากทางรายการนะคะไปร่วม
อืม ค่ะยินดีค่ะ
กิจกรรมดีๆร่วมกันแล้วก็ไม่ได้มองแค่อาคารเรียนนะคะปีนี้เนื่องจากโรงเรียนเนี่ยทางอาจารย์เขาตั้งใจจะพัฒนาโรงเรียนมากจากจริงๆเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะปรากฏว่าเด็กมาเรียนเพิ่ม
ค่ะ อืม อื
มากมายโรงอาหารที่มีอยู่ไม่พอ
ม ค่ะ
ทางโรงเรียนก็เลยขอให้เราสนับสนุนขยายโรงอาหารให้แล้วก็ทำเนื่องในมินิสานฝัน
อื
นะคะเป็นมินิสานฝันสร้างขยายโรงอาหารให้
ม ค่ะ
นะแล้วก็มีการบริจาค unit ทำฟันเหมือนที่เคยไป
อาเหมือนที่เคยไปค่ะ
แล้วก็บริการทำฟันฟรี
อา
ให้เด็กนักเรียนและคุณครูในโรงเรียนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆมากมายอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
อือฮึอืม
lamina สานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน
แต่ก็คือทุกกิจกรรมก็จะอัดแน่นอย่างงี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทำเพื่อสังคมนะคะหรือว่าการแบ่งปันเนาะให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีโอกาสในเรื่องของการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทางการแพทย์เข้าถึงนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมดีๆจาก Lamina ค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ค่ะใครที่มางาน Motor Expo 2025 นะคะอย่าลืมมาบูธ Lamina นะคะ
Challenger Hall 3 นะคะ
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่จันขอบคุณค่ะ
S04 นะคะค่ะ